ดีครับเรากลับมาที่ part สาม
You sit here? You sit here? You sit here?
He cannot speak English or India, whatever.
ว้าว ว้าว Oh my god.
ไม่ ได้
อะไรวะเนี่ย หาทางออก โอ้ว้าว ภาพเลย โอเคเขาบอก ไม่
Alright.
ผิดเลยผิดเลย ทุกคนทุกคน ใส่น้ำตาด้วย อันนี้เขาก็ชื่อมันได้ยินเปล่า
มันจะชัดก็เพราะว่าเราใส่แว่นไว้ให้ในนี้ มืดมาก
โอ้โห
แม้เด็กหัวเราะเยอะมาก
เฮ้ย
อนุญาตจ้ะ
เราเล่นอันนี้ทำให้สายตาเราไม่ดีหรือเปล่าวะว่า มันปวดปวดตาเวลา ดูอะใช่ปะ ถ้าเราสายตาเราไม่ดีเราต้องใส่แว่นตา
เฮ้ย ต้องใส่แว่นตาจะดูแปลกมาก
Entire part
มันออกมาจาก
เฮ้ยมันเหมือนงอกมือออกมา มันเหมือนกำลังงอกมือออกมาใช่ปะ มันเหมือนเขางอกมือออกมาใช่ไหม
โอ้ยด็อกเตอร์ครับพอแล้วครับเดี๋ยวจัดการให้เรียบเลยครับจัดการให้เรียบเลยครับ อย่าให้ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังครับ ห้ามยุ่งอะไรทั้งนั้น เราไม่ได้ยุ่งซะหน่อย
อืมต้องไปก่อน
ว้าวเฮ้ย มีน้ำยาตัวใหม่นี่นา
นั่น เดี๋ยวมันจะออกมา เดี๋ยวมันก็ออกมาจากหน้าจอ
ไม่อยาก spoil ขออยากดูคือใครอยากดู เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาหน้าจอ มันพุ่งออกมา มันพุ่งออกมาจากหน้าจอเนี่ย
เอยโย เขาเต้นแบบ Free Fire เขาเต้นใน Fortnite ไม่นะ
เราไม่เหมือนตะปูตะแคง เมื่อกี้ก็เหมือนตะปูตะแคง
ดังมาก โอ้โห กล้องเปียกพอดีอ่ะ
ไอ้พวงหนัง
เป็นไงล่ะ
อุ้ยโคตรสนุกอ่ะ
สนุกป่ะ
นี่ไงเขาถึงบอกให้ใส่แว่นตา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหมีภูไม่ต้องกลัว พี่อยู่ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายนะ
ฮะ
เขาว่าห้ามถ่ายนะ
แต่ไม่สน ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหมีภูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
โมงแล้วไอ้ไทยกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วไอ้ไทย
ถ้าหนูกลัว เออเท่าไหร่แล้ววะ อุ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่ต้องใส่แว่น เอาขาขึ้นเถอะ
มาดิมาดิมาดิ มาดิ กูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัวแล้ว จะตบหน้าจริงเลย
ค้างคาวกินกล้วย แมงมุม
ไอ้ไทเกอร์ไม่หยุดถ่ายอีก
ทำไมอะคือ
โทรศัพท์เปียกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกเลยว่าเอเลี่ยนน่ากลัวกว่านี้สองเท่า เออจะไปไหมล่ะ ไม่ไปนะ มัน
เอเลี่ยนมันเป็นทีวีอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นจริงเลย นั่นแหละที่ขา ที่ขาที่ขา เมื่อกี้มันทำที่ขา ใช่
มันทำที่ขาให้เรากลัว
อืมใช่ ไอไอตอนที่หนูอยู่บนพื้นใช่ไหมเขาก็ทำที่ขา
แล้วมันแล้วมันจริงไหมอ่ะ
ไม่จริง โอ้โห ตด อย่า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  เออจบแล้ว เป็นไงล่ะกลัวไหมล่ะ เออน้อง ไปเลยทางออกอยู่ข้างล่างทางออกอยู่ข้างล่าง อืมเป็นไงล่ะ ออก YouTube ออก YouTube ด้วยจ้า ทางออกอยู่ข้างล่างทางออกอยู่ข้างล่าง เอาเร็ว
ไปหาอะไรที่มันตะมุตะมิกันดีกว่า
อืมเอาเอาใส่เอาเอาแว่นคืนเขา
ไปหาอะไรที่มันตะมุตะมิกันดีกว่า
ยังยังเรายังไม่หิวเลย มาเร็ว
ตะมุตะมิ ไอ้นั่นน่ากลัวผมจะเข้าเอเลี่ยน
แก๊งหลอกแก๊งหลอก
เร็วๆบัตรจะหมดเวลากลับบ้านแล้วนะรีบไปเล่น
ฮะ
ไปเล่นรถไฟเหาะ
จะถึงเวลาแล้วอะ
ไปเล่นแบ็คโฮกัน ไปเล่นแบ็คโฮกัน
เก้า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  เอเลียน
เอเลี่ยนที่ไหนอ่ะไม่เอา
ไม่ใช่
แบ็คโฮ
Black Hole Coaster ไป Black Hole Coaster แบ็คโฮโคเตอร์
แล้ว เขาบอกให้มาก่อน
แล้วโคโคเตอร์ ไปเลย
กูหิว
เออพักกินข้าวกินก่อนปะ นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะ
ไม่หิวอ่ะ
อารมณ์ดีไหมวะไอ้เหี้ยใครจะเด็กอารมณ์
ไม่ไม่กูกินไม่ได้
ทำไมกูไปเล่นแบ็คโฮ
ไม่รู้โคเตอร์ดีกว่า
ใครจะกินอะไรก็กินเลยนะกูจะไปเล่นแบ็คโฮโคเตอร์ไอ้ไฟเนี่ยไปเลยไอ้ตาเนี่ยไป
กู ไอซาเล่นแบ็คโฮโคเตอร์เปล่า ซาเล่นแบ็คโฮโคเตอร์เปล่าเล่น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 
เล่น ไอ้ตา
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สามดี
เล่น สามดีอ่ะต้องสามเดือนต่อ
เอา สามดีหาพ่อมึงอ่ะสี่ดี
ไหนอ่ะเวทโคเตอร์จำไม่ได้
อ้าวเขาเปิดนี่ว่า
ฮะ
นี่เขาเปิด ไอ้ซาเขาเปิด
แต่เราขึ้นไปเลยเราให้
ไอ้ก้าวไปดิ
ไป
มาไปกันเลย ไอ้ก้าวไปดิ อยากเล่นน่ะ
ไม้ก็เดี๋ยวยี่สิบบาท มีของรางวัลให้ทุกตัว ถ้าไม่ได้รางวัลให้ตักใหม่เลย
วิลอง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 
น่ะ
ตัวใหญ่ไง
เสียตังค์
ตอนนี้เขาจะยิงปืนนะครับเขาจะยิงโดนไหมครับ
เล็งได้เล็งได้
อืมสีชมพูด้วยนะครับ ตอนนี้
ยิงเลยหรือเปล่าครับ
ยิงเลย
ไอ้ไหนก็เอาจาก
ไอ้ไทเกอร์ยังไม่โดนไอ้นี่เลย
ยิงไม่ได้
เดี๋ยวละ
โอ
เขายิงไม่โดนครับเขายิงพลาดไปหนึ่งนัดครับ
้ ยิงหนึ่งไม่โดนยิงหนึ่งไม่โดน
อันนี้มาตรงนี้อันนี้ นี่ครับ
ไอ้หนูเหรอ
เขายิงพลาดไปหนึ่งนัดครับ
ชักก่อนนะชักก่อนชักก่อน ได้ ชักชักได้ไหมชัก
ครั้งที่สองเขาก็ยิงพลาดอ่ะเออไม่ใช่
ใส่ปืนด้วย
ครั้งที่สองเขาได้ยิงพลาดไหมครับมาดูกัน
เฮ้ย
เขาก็ยิงพลาดครับ ทำไมไม่ยิงอันนั้นอ่ะ
มันยิงหนักมาก
เขาได้ยิงโดนไหมครับ
เล็งดีเล็งดี
เขาได้ยิงโดนไหมครับทีนี้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
อ่ายิงได้ นี่ กระเด็นมาเลย
อีกรอบหนึ่ง
เขามีโอกาสแค่สองสองครั้ง
มามา
สามครั้งสองครั้งนะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ครั้งที่สาม
ตาต้าชื่อน่ารักอยู่โรงเรียนอะไร
เตรียมตัวแล้วจะยิงโดนไหมครับพี่เด
อยู่ไหนเนี่ย ห้องอะไรอยู่ห้องอะไร มาไกลอยู่นะ
ไม่โดนครับ
เกมสุดท้ายนะเกมสุดท้าย
ครั้งต่อไปเขาจะยิงโดนไหมครับ
อ่ะ
ไปเกมสุดท้ายนะครับผม
ถ้าลูกนี้ยิงโดน ก็ได้ตุ๊กตามั้งนะ จะเล็งโดนครับทีนี้ เขาจะเล็งโดนนะครับ ทีนี้เขาจะเล็งโดนไหม
นี่คนนั้นได้ตุ๊กตาแล้วเนี่ยด้านหลังเราอ่ะตุ๊กตาพี่ไปแล้วตัวนึง
หนา
เล็งโดนไหมทีนี้
ไปทันไหมเปล่า
เฮ้ย
โดน
มาพี่ทำให้
เดี๋ยวนะโดนโดน โดนอีกลูกแล้ว
โดนแล้วเนอะ
ต่อ
แง่
เขาได้ยิงโดนไหมครั้งนี้ เตรียมตัวเลยครับ
พี่ระวังไงครับ
ลูกสุดท้าย โดนอีกลูกก็ชนะ พี่หมดแล้ว
เขาเล่นไปแล้วอ่ะพี่คนนี้ได้ตุ๊กตาแล้วให้เพื่อนมาเล่นแทน
พี่
ให้เพื่อนเล่นแทนได้เปล่า
วันนี้หมดแล้ว
นี่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอขอบคุณนะครับ
ยิงโดนอันเดียวเลย
น้องสาวสองนะพี่พี่เอาเองต่อไหมล่ะยี่สิบบาท
ฮะ
ได้สามลูกเอาเปล่ายี่สิบบาทสามลูก
โอ้ยเมื่อยหลังหมดแล้ว
สิบบาท
เมื่อยหลังหมดแล้ว
หืม
เมื่อยหลังหมดแล้ว
ทำไม
เหนื่อยเนี่ย
เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ผมจ่ายไปตอนนี้เราไปเล่นเกมแล้วเราก็ได้น้องไดโนเสาร์เหมือนกันเลยจ้า ต่อไปเราจะไปเล่นลูกแป้งของดำ ไปเล่นแรปเตอร์กันเร็วน้ำพุน้อย ต่อไปเราไปเล่นแรปเตอร์กัน
แลกกับตัวกับ
แรปไปเล่นแรปเตอร์ ไปเล่นอะไรอ่ะ
อุ้ยกาชาปอง อุ้ยอันอยาก
อูร้อยบาท
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ร้อยบาท
ร้อยบาทเลยอ่ะ
มึงซื้อได้หรือไง
ไปไกล
ต่อไปเราไปเล่นแรปเตอร์กัน
น่ารักตั้งแต่เราไปบ้านหิมะกันตอนนี้ก็ร้อน
อือหือ แต่กูไม่มีตังค์อะเด็ก
กูมี
มึงซื้อให้กูหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้
มีกี่บาท
อย่าเพิ่งมึงนั่งพักกันก่อนได้ไหมมึงนั่งพักกันก่อนได้ป่ะขอร้อง
แหม่เหนื่อย
ไม่ใช่หรอก
ร้อยไหม
อ่ะเอาไป หนึ่งร้อย
เพื่ออะไร เราจะมานั่งพักกันก่อนแป๊บนึงแคปขัดเล่นเองนะ
ไม่เล่นละ
โอเคไปเล่นแรปเตอร์กันต่อ
ไม่ ดีใจมากเลยกูได้ของขวัญด้วย
ก้าวมาเร็วไปเล่นแรปเตอร์กัน
เล่นกันแต่กูขอตังค์ไอ้แสนละแค่ตังค์มันไม่พอ จะเจอมันหรือเปล่า
ต้นผีสิง
น้องพบ มานี่สิ
ไม่ได้หรอ
จำฉันไม่ได้เลยเหรอ
โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น Thunderbird หรือว่าไอแรปเตอร์ก่อน ไม่รู้นะแต่
กี่โมงแล้ว
มาตอนนี้ประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงสามสิบหกอะ
ไม่แปลกใจที่ไอ้ก้าวมัน
เนาะ ไปเล่นกันเถอะ
อยากเล่นเกมแคนยอนอ่ะไปเล่นปะ
เฮ้ยแกงคันยอนมันปิดไม่ใช่ไง เออไปเร็วไปเร็ว เร็ว เร็ว
แต่แต่ใบตรงแกนแคนยอนมันฉีกแล้วนะ มันฉีกแล้ว
เพราะมันมันเล่นบางอันเนื้อไง
ไม่รู้
ไหน
เขายังไม่ไปเล่นมาเลย
มอนซ่านี่ไงตรงนี้น่ะ
ไม่ใช่นี่รถคุณปู่
มอนซ่าก็คือรถคุณปู่
นี่ รถคุณปู่
ไหน
รถ
ไหนมึงนะ
คุณปู่
ไหนไหนไหน
เห็นไหมมันเขียนว่าอยู่รถคุณปู่
แล้วถ้าอันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออะไรล่ะ
เออ
ไปเร็วๆจะไปเล่นไหมเนี่ย
เออหุบปาก
ไหนของมึงที่มึง
ไม่อยากเล่นนะ
เนี่ย
ไม่อยากเล่น
หัวเชี่ยกูเป็นลมตายอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยนะ โห
เฮ้ยเราทำอะไร
ดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมลงมาเนี่ยแบบเฟือบน้ำตายเลย
ซุปเปอร์สเปซ
เออ โหเชี่ยกูไม่เอาอ่ะ
ไม่เล่นถ้ามันเปียกไง
เปียกเลย
เนี่ยมึงดูดินะ
ไม่เล่น ไม่อยากเล่นอันเนี้ย
Thunderbird
ไม่รอกูเลยนะ
ตุ๊กตาปี
ไปไหนอยู่ไหนมึงรีบๆพา
นู่นไง ไม่ใช่อันนี้อ่ะนู่น
แล้วใครจำทางออกได้บ้าง
กูไงกูจำได้
ไหน
เสร็จแล้วไปเล่นบ้านของเรานะ
ไอ้ไทเกอร์
ได้ได้
กูร้อนไม่ไหวแล้ว
กูบอกเลยว่า
มึงไม่ได้เข้าไปละ มึงไม่เคยรอกูเลยไทเกอร์
ก็มึงหาอยู่ดีๆมึงก็หาย เนี่ย เนี่ยไอ้ซาถึงเวลาที่มึงต้องลองแรปเตอร์แล้ว
มึงรอกูซื้อน้ำ
เออถึงเวลาที่มึงต้องลองแล้ว หนักจริงนะเนี่ย
แล้วใครจะถือของให้กู
ไอ้กาตา
ไอ้กาตาไม่เล่นกาตาถือ
มึงรอกูซื้อน้ำโค้กนะ
มึงไปนั่งรอเลยกา
แปดสิบบาทนะ
ฮะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทต่อท่าน
แต่เรามีใบ
เขาไม่เสือกหรอกถ้ามึงไม่มีใบมึงต้องจ่ายตังค์เขาถ้ามึงมีใบเนี่ยเขาไม่ว่าหรอก ไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ต่อต่อนะ
แรงแน่แรงแน่ มาหวานเจี๊ยบ แงแน่เลยจ้า ร้อยสามสิบเซนติเมตรขึ้นไป อ้าวนี่เราไปไหน ฮะ ดังมาก อันนี้ไปไหน ให้ไอ้กาตาดิ เอาเอาอันนี้ไปต่อมัน โยนไปเลย โยนเลย กูบอกเลยว่าแรงแน่ เห็นไหมมึงต้องจับอย่างนั้น เห็นมีคนทำขากูอีกอะ แน่นะ เออมึงกลัวไหมมึงมันมีที่เก็บของอยู่ตรงนั้นว่ะ แรงแน่ มึง มึงอ้วกแน่ มาดิ บอกเอามาดิ มึงอ้วกแน่ เดี๋ยวพัดลมมาก่อน พวกมึงอ้วกแน่ ยังอ่ะ นั่งแรปเตอร์ใช่ไหมมันจะทำให้เหงื่อมึงหายด้วย มึงนั่งแรปเตอร์มึงจะทำให้นี่แค่เราเข้าไปเล่น มึงนั่งแรปเตอร์มันจะทำให้มึงเหงื่อหายด้วย ครู ครูผมกำลังจะโดนอ้วก เนี่ยอ้วกแน่
ตายแน่ๆ
อ้วกแน่
กูไม่อ้วกแต่กูตายแน่นะ
อ้วกแน่
มึงพลาดไปแมนไหน
หนุกนะ หนุก บอกเลยว่าเคยขึ้นแล้วหนุกแน่
แรงมาก
แกว่งแรง เนี่ยแกว่งแรง ตอนเด็กๆกูไม่เคยขึ้นนะเนี่ย ไอกาต้าแม่งวางรางวัลเราไว้เพื่อ
ด้วยอ่ะกูอยากเล่นบ้านน้ำแข็งเมืองน้ำแข็ง